ท่านผู้ชม วันนี้แอดจะมาเล่าเรื่องของหนุ่มนักเดินทางสุดหล่อที่ชื่อคริสปิน ซึ่งมาเที่ยวเมืองไทยแล้วเกิดเรื่องราวที่ไม่คาดคิด จนกลายเป็นไวรัลไปทั่วโลกเพียงชั่วข้ามคืน บอกเลยว่าชีวิตเขาเปลี่ยนไปตลอดกาลเพราะคำว่า good boy เลยนะ ต่างชาติเอาไปรีแอคกันทั่วบ้านทั่วเมือง จากหนุ่มนักร้องธรรมดาธรรมดา กลายเป็นคนดังหลังจากเที่ยวไทยไปซะอย่างนั้น พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังเรื่องราวที่ทั้งลุ้น ทั้งฮาและซึ้งสุดๆ นี้กันเลยดีกว่า
Hi ท่านผู้ชม แอดจะมาเล่าเรื่องของนักเดินทางหนุ่มสุดหล่อที่ชื่อว่าคริสปิน แต่เขาให้เรียกตัวเองว่า Good Boy ตามที่เขาตั้งชื่อตัวเองมาเลยนะ เรื่องราวนี้บอกเลยว่าสนุกแน่นอน เพราะแอดไปส่องวิดีโอของเขามาแล้ว การผจญภัยของ Good Boy เริ่มต้นที่สนามบิน คือแบบว้าว เรื่องราวนี้มันตื่นเต้นตั้งแต่เริ่มต้นเลยค่ะ Good Boy เดินมาตามทางเดินในสนามบิน แล้วก็หันหน้ามาที่กล้องด้วยรอยยิ้มกรุ้มกริ่มสุดๆ พร้อมกับแนะนำตัวเลยว่า เรียกผมว่า Good Boy นะครับ แอดนี่แบบโอ้ยใจละลายเลยค่ะท่านผู้ชม คือเขาน่ารักมากจริงๆ แล้วเขาก็เล่าต่อว่าเขาเพิ่งบินกลับจากกรุงเทพหลังจากที่ไปเที่ยวที่ปายมาพักใหญ่ แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นนะ เพราะ Good Boy บอกว่าทริปต่อไปของเขาคือกระบี่ค่ะ กรี๊ด แค่ได้ยินชื่อสถานที่ก็ตื่นเต้นแล้วอะเรามาย้อนเริ่มต้นการเดินทางของพ่อหนุ่มฝรั่งท่านนี้กันก่อน ตั้งแต่มาถึงไทยวันแรกของนักเดินทางหนุ่มหล่อที่ชื่อว่าคริสปิน บอกเลยว่าเรื่องราวการผจญภัยในประเทศไทยครั้งแรกของเขา นี่ตื่นเต้นสุดๆไปเลยค่ะ การมาถึงในโหมด NPC Loading Screen เรื่องมันเริ่มขึ้นเมื่อคริสปินเดินทางมาถึงสนามบินในประเทศไทย พร้อมเป้ใบยักษ์เลยค่ะ เขาดูตื่นเต้นมากเลย แต่ที่น่ารักคือ เขาบอกว่าเขายังไม่รู้สึกเหมือนอยู่ในกรุงเทพจริง ๆ เลยนะ แต่รู้สึกเหมือนตัวเองเป็นตัวละครในเกมที่กำลังอยู่ในหน้าจอโหลดอยู่เลย โห ความคิดสร้างสรรค์น่ะสุดยอดไปเลยอะจากนั้นคริสปินก็เดินออกมาจากสนามบิน เข้าสู่บรรยากาศของเมืองที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวา แอดนี่ลุ้นตามสุดๆเลยค่ะ เขาดูตื่นตาตื่นใจมากแล้วก็ยิ้มให้กล้องแบบสดใสสุดๆเลย แต่การเดินทางครั้งแรกมันก็ต้องมีเรื่องให้ตื่นเต้นกันหน่อยใช่ไหมคะ คริสปินแนะนำเพื่อนที่มาด้วยกัน แล้วก็สารภาพแบบน่ารักน่ารักเลยว่าอ๋อตอนนี้พวกเขากำลังหลงทางในกรุงเทพค่ะ Oh my god ทั้งสองคนเดินผ่านร้านอาหารและร้านค้ามากมายบนถนน แต่ก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ที่ไหนกันแน่ แอดว่านี่แหละคือเสน่ห์ของการผจญภัยที่แท้ true ท่านผู้ชมทราบไหมคะว่า ก่อนจะมาเมืองไทยได้ ก็มีเรื่องราวสุดระทึกของนักเดินทางคนเดิมของเรา นั่นก็คือคริสปินค่ะ บอกเลยว่าการเดินทางมาประเทศไทยครั้งนี้ของเขาเกือบจะไม่ได้มาซะแล้ว แอดจะเล่าย้อนกลับไปให้ท่านผู้ชมว่าเกิดอะไรขึ้น ภารกิจพิชิตเที่ยวบินสุดระทึก เรื่องมันเริ่มจากที่คริสปินกำลังวิ่ง วิ่ง วิ่ง เหมือนวิ่งหนีซอมบี้เลยค่ะท่านผู้ชม เขาหันมาที่กล้องแล้วบอกว่าเขาเกือบจะตกเครื่องบินมาประเทศไทยแล้ว โอ้ย แอดนี่ลุ้นตามจนหัวใจจะวายเลยค่ะ แต่แล้วภาพก็ตัดมาที่เขาได้นั่งอยู่บนเครื่องบินเรียบร้อยแล้ว เขาอธิบายว่าที่ต้องรีบขนาดนี้ก็เพราะว่าเที่ยวบินก่อนหน้านี้ของเขาเลื่อนเวลาออกไป แอดนี่แบบเข้าใจเลยค่ะ การต่อเครื่องบินมันต้องใช้ความเร็วแสงจริง ๆ จากนั้นก็มีภาพสลับไปมาให้เห็นความทุลักทุเลของเขาค่ะ ทั้งตอนที่วิ่งบนทางเลื่อน และบันไดเลื่อนในสนามบิน มือก็กำตั๋วกับพาสปอร์ตแน่นเลย แต่ในที่สุดเขาก็ทำสำเร็จ กลับมานั่งบนเครื่องบินด้วยสีหน้าโล่งอกโล่งใจสุดๆ พร้อมกับหอบหายใจเหมือนเพิ่งแข่งมาราธอนมาเลยค่ะ ถึงประเทศไทยแล้วจ้า เรื่องราวยังไม่จบแค่นั้นนะ วิดีโอปิดท้ายด้วยภาพสรุปการเดินทางของเขาในประเทศไทย ทั้งภาพตึกสวยๆภาพร้านค้าต่างๆ คือแบบมันคุ้มค่ากับความเหนื่อยที่วิ่งมาจริง ๆ ค่ะ แอดดีใจกับเขาด้วยมากๆเลย ที่เขาได้มาเจออะไรดีๆ ในเมืองไทยแบบนี้ค่ะ
วันแรกที่ถึงเมืองไทยเรามาดูเรื่องราวก่อนถึงฉากเด็ดกันก่อนค่ะ แอดจะพาไปสัมผัส 100 ชั่วโมงที่กรุงเทพกับคริสปิน หนุ่มนักร้องนักแต่งเพลงสุดเท่จากอังกฤษ ที่พกกีตาร์ตัวเก่งมาตามหาฝันถึงเมืองไทยกันค่ะ เริ่มต้นการผจญภัยถึงไทยแล้วจ้า เริ่มต้นเรื่องกันที่อังกฤษเลยนะคะท่านผู้ชม คริสปินเขาเปิดวิดีโอด้วยการเล่นกีตาร์พร้อมกับแนะนำตัวอย่างเป็นกันเองว่า เขาเป็นนักดนตรีที่จะมาสร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆ ที่เมืองไทย พอพูดจบปุ๊บ ภาพก็ตัดสลับไปมาให้เราได้เห็นภาพสวยๆ ของกรุงเทพอย่างรวดเร็ว ทั้งวัดทั้งถนนหนทางและแม่น้ำเจ้าพระยา บอกเลยว่าเห็นแล้วอยากไปเที่ยวตามเลยค่ะ หลังจากนั้นคริสปินก็พาเรามาที่สนามบินฮีทโธรว์เพื่อขึ้นเครื่องบินมายังประเทศไทย เขาดูตื่นเต้นสุดๆ แต่ก็แอบกังวลว่าเครื่องจะ delay ไหมนะ แต่สุดท้ายก็มาถึงสนามบินสุวรรณภูมิได้อย่างปลอดภัยค่ะ พอมาถึงเขาก็ต้องร้องว้าวกับความยิ่งใหญ่ของสนามบินเลยทีเดียว ดูเหนื่อยๆแต่แววตานี่สดใสพร้อมลุยมากๆเลยค่ะ วันแรกที่กรุงเทพถนนข้าวสารจะเยียวยาทุกสิ่ง หลังจากมาถึงสนามบิน คริสปินก็ต้องเจอกับภารกิจแรกคือ การหารถแท็กซี่ไปที่พัก เขามองหาป้ายบอกทางอย่างสับสน แต่โชคดีที่ได้เจอกับเพื่อนร่วมทาง เลยตัดสินใจแชร์แท็กซี่ด้วยกันไปเลย ประหยัดและได้เพื่อนใหม่ไปในตัวด้วยค่ะ พอรถแท็กซี่มาส่งที่ถนนข้าวสารเท่านั้นแหละ คริสปินก็ต้องอ้าปากค้างไปกับความคึกคักวุ่นวายของผู้คนและรถราเลยค่ะ เขารีบไปหาที่พัก และแวะเข้าเซเว่นอีเลฟเว่นเพื่อซื้อน้ำ ซึ่งก็เป็นครั้งแรกที่เขาได้คุยกับพนักงาน และเรียนรู้คำว่าขอบคุณ น่ารักสุดๆเลยค่ะ
หลังจากนั้นเขาก็เข้าพักที่โฮสเทล Here We Go ห้องพักอาจจะเล็กไปหน่อย แต่ก็สะอาดสะอ้านและเป็นกันเองมากๆ พอเก็บของเสร็จก็รีบไปอาบน้ำเตรียมตัวออกไปสำรวจเมืองช่วงกลางคืนเลยค่ะ ค่ำคืนที่ไม่หลับใหล ชีวิตใหม่ที่ข้าวสาร พอตกกลางคืนคริสปินก็ออกมาจากโฮสเทลพร้อมกับเพื่อนใหม่ที่เจอกันในที่พัก เขาเดินไปตามถนนข้าวสารที่เต็มไปด้วยแสงสีเสียง ผู้คนและร้านอาหารมากมาย เขารู้สึกตื่นตาตื่นใจมากๆ โดยเฉพาะตอนที่เห็นแผงขายอาหารที่มีเมนูแปลกๆ อย่างจระเข้ย่างทำเอาเขาต้องรีบหยิบกล้องมาถ่ายเลยค่ะ คริสปินและเพื่อนๆ แวะทานอาหารไทยกันในร้านแห่งหนึ่ง เขาพยายามใช้ตะเกียบกินก๋วยเตี๋ยวและบะหมี่อย่างทุลักทุเล แต่ก็ดูมีความสุขมากๆค่ะ และก่อนจะกลับไปที่พัก เขาก็เจอเรื่องน่ารักอีกอย่างคือ ป้ายกฎของโฮสเทลที่เขียนว่า ห้ามมีเพศสัมพันธ์ เป็นการต้อนรับที่น่ารักและฮาดีนะคะเนี่ย วันที่สองกับความลังเล วัดโพธิ์และร้านกีตาร์ เช้าวันต่อมาคริสปินก็ตื่นมาอย่างสดใสพร้อมกับเปลี่ยนแผนการเดินทางเล็กน้อย เขาแวะดื่มกาแฟเย็นที่หลอดทำมาจากไม้ไผ่ และไปเที่ยววัดโพธิ์เพื่อชมความงามของสถาปัตยกรรมไทย และองค์พระนอนองค์ใหญ่ หลังจากนั้นเขาก็เดินมาเจอกับร้านขายกีตาร์ เขาลังเลว่าจะซื้อกีตาร์ตัวเล็กๆ ที่เขาชอบดีไหมนะ เพราะการเดินทางยังอีกยาวไกล แต่ในใจลึกๆก็อยากได้ เพราะมันคือสิ่งที่สะท้อนตัวตนของเขาที่เป็นนักดนตรีค่ะ บทสรุป 100 ชั่วโมงเซอร์ไพรส์ครั้งสุดท้าย ในที่สุดก็มาถึงค่ำคืนสุดท้ายของการเดินทาง 100 ชั่วโมง คริสปินก็พาเรามาพบกับเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ เขาตัดสินใจลองใช้ชีวิตแบบสุดหรู โดยการจ่ายเงิน 100 ปอนด์เพื่อเข้าพักในห้องสวีทของโรงแรมหรู ห้องใหญ่มาก มีอ่างอาบน้ำ มีวิวเมืองสวยๆ และสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ทำเอาเขานี่อึ้งไปเลยค่ะ ในตอนเช้า เขาก็ตื่นขึ้นมาพร้อมกับไปออกกำลังกายที่จิม และทานอาหารเช้าแบบบุฟเฟ่ต์อย่างอิ่มหนำสำราญ ก่อนที่จะเช็คเอาท์และขึ้นรถแท็กซี่เพื่อมุ่งหน้าไปยังสนามบินอีกครั้ง เพื่อไปเมืองต่อไปคือเชียงใหม่
ท่านผู้ชมทุกคน และนี่คือจุดเริ่มต้นของทั้งหมด เมืองที่สร้างชื่อให้ฝรั่งคนนี้ และได้ฉายาก้องโลก Good Boy เรื่องราวการผจญภัยของหนุ่มนักเดินทางชาวต่างชาติ ที่ชื่อว่าคริสปิน ผู้บ้าบิ่นถึงขั้นมาโบกรถเที่ยวในเมืองไทย บอกเลยว่าเรื่องราวของเขาเนี่ยทั้งลุ้น ทั้งฮาและซึ้งสุดๆ ไปดูกันเลยดีกว่า ภารกิจโบกรถ เริ่ม เริ่มต้นภารกิจสุดมัน คริสปินของเราก็พร้อมมากค่ะ เขาแบกกระเป๋าเป้ใบใหญ่ยักษ์ยืนอยู่ริมถนนเมืองไทย หน้าตาสดใสสุดๆ พร้อมขวดน้ำหนึ่งขวดเป็นอุปกรณ์สำคัญ เขายกนิ้วโป้งขึ้นฟ้า พร้อมฮึกเหิมในใจว่า สู้ ครั้งแรกต้องโชคดีแน่ๆ ไม่ว่าจะรถเล็ก รถใหญ่ขอให้จอด แอดก็ลุ้นไปกับเขาด้วยเลยค่ะ ความหวังที่ริบหรี่ แต่ยังไม่หมดหวัง
การโบกรถไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะท่านผู้ชม รถคันแรกขับผ่านไปแบบไม่สนใจ คริสปินก็ยังยิ้มได้ บอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร คงเจอแบบนี้อีกเยอะแหละ แต่แล้วความหวังก็กลับมาอีกครั้ง รถเก๋งสีขาวคันหนึ่งขับช้าลง ช้าลง แล้วก็เหมือนจะจอด คริสปินตาโตเป็นไข่ห่านเลยค่ะ ความตื่นเต้นพุ่งปรี๊ด แต่รถคันนั้นก็แค่ชะลอแล้วก็ขับผ่านไป โอ้ย หัวใจจะวายแทน เขายิ้มขำๆ แต่ก็ทำหน้าแบบไม่จริงนะ แล้วพูดว่า Oh my god อย่าแกล้งกันแบบนี้เซ่แอดละสงสารจริง ๆ แล้ววินาทีปาฏิหาริย์ก็มาถึงค่ะ ในขณะที่กำลังทำใจกับความผิดหวังเมื่อกี้อยู่ ดีๆ ก็มีรถอีกคันจอดข้างหน้าเขาจริง ๆ คริสปินเดินเข้าไปหาคนขับด้วยความดีใจสุดๆ ถามว่า สวัสดีครับ จะไปไหนครับ พอคนขับบอกว่าจะไปปาย เขาก็รีบถามแบบไม่แน่ใจว่า ไปจริงเหรอครับ ผมกระโดดขึ้นรถได้เลยใช่ไหมครับ พอได้รับคำตอบตกลง เขาก็รีบเปิดประตู และมุดตัวเข้าไปในรถทันที ภาพนี้ต้องดูกันเองเลยค่ะท่านผู้ชม ตื่นเต้นเหมือนชนะรางวัลที่หนึ่ง พอขึ้นรถได้ คริสปินก็หันมาหาพวกเราที่กำลังรับชมอยู่ด้วยสีหน้าตกใจสุดขีด แล้วพูดว่า ผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามันเป็นรถคันแรกที่จอดให้ผม ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความสุขและความซาบซึ้ง เขายกมือขึ้นมาเหมือนกำลังอธิบายความรู้สึกทั้งหมดว่า นี่คือเครื่องพิสูจน์ถึงความรักและความมีน้ำใจในประเทศไทยจริง ๆ เรื่องราวนี้ทำให้เราเห็นเลยค่ะว่า คนไทยใจดีและพร้อมจะช่วยเหลือเสมอ คริสปินบอกว่านี่คือคำนิยามของความรัก และเขารู้สึกขอบคุณมากๆ เป็นตอนจบที่อบอุ่นหัวใจจริง ๆ เลยค่ะ ไว้มาลุ้นกันต่อในตอนหน้า ว่าการเดินทางของเขาจะเป็นยังไงบ้างนะ มาถึงฉากเด็ดที่เป็นกระแสไวรัลดังไปทั่วโลก มาพร้อมเรื่องราวของคริสปินคนเดิม เพิ่มเติมคือความน่ารักค่ะ บอกเลยว่าเรื่องราวนี้อบอุ่นหัวใจมากๆเลย เพราะเขาได้คุณป้าคนไทยใจดีมาทำแผลให้ด้วย คุณป้าไทยแลนด์ทำแผลให้หนุ่มหล่อ เรื่องมันเริ่มต้นที่คริสปินไปทำแผลที่หัวเข่าค่ะ แล้วก็มีคุณป้าคนไทยที่น่ารักมากๆ มาช่วยทำแผลให้ แต่แอดนี่ลุ้นสุดๆเลยนะ เพราะมีข้อความขึ้นบนหน้าจอว่า this will hurt มันจะเจ็บนะ แล้วคริสปินก็ทำหน้าตาแบบหวาดหวั่นสุดๆ ไปเลย แอดว่าเขาต้องกลัวเจ็บแน่ ๆ เลยค่ะ พอคุณป้าใช้สำลีเช็ดแผลเท่านั้นแหละ คริสปินก็ทำหน้าบิดเบี้ยวด้วยความเจ็บปวด แต่คุณป้าก็น่ารักมากเลยค่ะ ท่านปลอบใจคริสปินด้วยคำว่า good boy โอ้ยวลีนี้เลยค่ะ
Good boy.
ใครได้ยินก็ขำกลิ้งกันไปตามๆกัน แอดเห็นแล้วแบบเหมือนคุณป้ากำลังปลอบเด็กน้อยเลยค่ะ และท่านก็ถามคริสปินอีกว่า good boy you hurt เด็กดี เจ็บไหม แต่ถึงจะเจ็บแค่ไหน คริสปินก็ยังเป็นสุภาพบุรุษตัวจริง เขาตอบกลับคุณป้าด้วยสีหน้าและน้ำเสียงที่บอกว่า no I'm fine
Good boy. You hurt?
No, I'm fine.
ไม่ครับ ผมไม่เป็นไร โห แมนสุดๆ ไปเลยค่ะ วิดีโอจบลงด้วยภาพที่คุณป้าทำแผลให้เขาต่ออย่างใจเย็น คือแบบมันเป็นโมเมนต์ที่อบอุ่นหัวใจมากๆเลยนะ แอดว่าคริสปินโชคดีมากๆเลยที่ได้เจอคนไทยใจดีแบบนี้ ท่านผู้ชมว่าไหมคะ แอดนี่ดูไปยิ้มไปเลยค่ะ พอหนุ่ม good boy ก็ได้เล่าย้อนกลับไปว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเอง เรื่องราวของคริสปินคนเดิมเพิ่มเติมคือความระทึกค่ะ บอกเลยว่าทริปเช่ามอเตอร์ไซค์ของเขานี่ มันมีเรื่องไม่คาดคิดเกิดขึ้นด้วย ผจญภัยบนมอเตอร์ไซค์สุดมัน เรื่องมันเริ่มจากที่คริสปินกำลังขับมอเตอร์ไซค์ตอนกลางคืนค่ะ เขาดูมีความสุขมากเลยนะ ยิ้มกว้างและหัวเราะแบบสนุกสุดๆไปเลย คือแบบแอดเห็นแล้วก็อยากขับมอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวบ้างเลยค่ะ แต่แล้วภาพก็ตัดมาที่ตอนกลางวันค่ะ คริสปินบอกว่านี่คือวันที่สองของการเช่ารถมอเตอร์ไซค์แล้วแอดก็ต้องตกใจค่ะ เพราะวิดีโอมีภาพผู้หญิงคนหนึ่งกำลังทำแผลที่หัวเข่าของเขา โอ้ยสงสัยเขาจะรถล้มมันแน่ ๆ เลยค่ะ สรุปคือเจ็บแต่ต้องบอกว่าไม่เจ็บ แม้จะเจ็บตัวแต่ก็ยังคงความสุขค่ะ เพราะภาพตัดกลับไปที่ตอนที่เขากำลังขับรถตอนกลางคืนอีกครั้ง แล้วหัวเราะอย่างมีความสุข แล้วก็กลับมาที่ตอนทำแผลอีกรอบ คือเหมือนเขากำลังจะบอกว่า ถึงจะเจออุบัติเหตุ แต่ก็ยังสนุกอยู่ดี แล้ววิดีโอก็ปิดท้ายด้วยภาพคุณป้าเดิมพูดกับคริสปินว่า "Good boy, you hurt?" เด็กดี เจ็บไหม แล้วคริสปินก็ตอบแบบแมนๆเลยค่ะว่า "No, I'm fine."
Good boy.
ไม่ครับ ผมไม่เป็นไร โห ทั้งเจ็บทั้งน่ารักขนาดนี้ แอดนี่อยากเป็นคนทำแผลให้เขาแทนเลยค่ะ
Good boy. You hurt?
No, I'm fine.